5 เรื่องต้องรู้ก่อนซื้อเกมมิ่งโน้ตบุ๊กระวังจะโดนหลอกไม่รู้ตัว ข้อ 1 แพงสุดก็ใช่ว่าจะแรงที่สุดบางรุ่นเนี่ยยัดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดบางทีไม่ได้ใช้อ่ะซื้อโน้ตบุ๊กสายคุ้มอาจจะแรงกว่าโน้ตบุ๊กหลักแสนบางตัวก็ได้นะ ข้อ 2 ราคาถูกก็ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ ดูเรื่องของสเปคเรื่องของ pricing ต่อราคาแล้ว ผมว่าหลาย ๆ ตัวก็น่าซื้อไม่แพ้เกมมิ่งโน้ตบุ๊กราคาแพงเลยทีเดียว ข้อ 3 งบน้อยไม่จำเป็นต้องไป 4060 4070 ก็ได้นะครับ เอาจริงจอภาพ Full HD กับตัวรหัส 50 Series เพียงพอสำหรับการเล่นเกมและการใช้งานแล้ว ข้อ 4 รุ่นการ์ดจอสูงๆ ก็ใช่ว่าจะแรงเสมอไป ปัจจุบันการ์ดจอของโน้ตบุ๊กมีการจำกัดเรื่อง TGP หรือการใช้พลังงานต่อความร้อนนะครับ ถ้าจะซื้อโน้ตบุ๊กที่เน้นเรื่องของการ์ดจอ ก็ต้องดู TGP การ์ดจอด้วย เน้น TGP สูงไว้ก่อนจะดีกว่า ข้อ 5 อย่าเชื่อคำว่าแค่เพิ่มอีกนิดนะครับ ซื้อโน้ตบุ๊ก 4070 CPU Core i9 Ryzen 9 แต่ใช้ดูหนังฟังเพลงเล่น Facebook เล่นเกมออนไลน์ ไม่ได้ใช้เต็มประสิทธิภาพเลย ขึ้นอยู่กับเรา ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ และตัดสินใจเลือกเอาเองว่าโน้ตบุ๊กเกมมิ่งตัวไหนเหมาะกับเรามากที่สุดครับ